หายากพริกกับตะไคร้ที่เราโขลกหัวมัน
พริกตะไคร้นะ นี่ก็เรียกแกงแกงแบบอะไร
หัวมัน อ๋อแกงฟักทองเฉยแกงลาวเลยล่ะ
แกงลาวใช่ไหมอืม
แกง หลายอย่างแกงลาว เหมือนกันนี่แหละ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรสักอย่างนะ จะทำหันทุกอย่างเลย
เดี๋ยวใส่ไก่ไปแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้ครอบครัวนะ ของเราครอบครัว
ใส่ไก่ไปแล้วนี่เป็นโครงไก่สับนะครับ
ซี่โครงไก่
เป็นโครงไก่สับ
แกงซี่โครงไก่เลย เอ๊ะ
ครับ
ใส่แดง
นี่ใส่ใบมะกรูดใช่ป่ะ
อ่ามันจะหอมใบมะกรูด แกงก็ แล้วคลุกให้มันรู้สึกว่านั่นซะก่อนเพราะว่ามันจะไม่ได้กลิ่นคาวไก่มันจะให้มันหอมอ่ะ ค่อยๆใส่เติมน้ำเติมอะไรใส่
อืม
ถ้าเติมน้ำเลยก็ไม่ได้ละกินไม่ได้กินได้แต่ว่ามันกลิ่นมันคนละอย่างเลย ของทุกอย่างพริกแกงได้
เราคลุกไปก่อนคลุกคลุกเคล้าให้มันเข้าเครื่องใช่ไหมให้ไก่มันเข้าเครื่องแล้วก็เดี๋ยว
เราก็ลวนเขาเรียกว่าลวนลวน
อ๋อรวนนะ
ลาวลาว
อืม
<laughs> ลวนให้มันสุกหน่อยให้มันเข้ากลมกล่อมกันก่อน แล้วเราก็ค่อยเติมน้ำละ <coughs> ลวนก่อนให้มันสุก
โอเค
ถ้าใส่น้ำอะไรมาเป็นฟองมากแล้วกลิ่นคาวดับไม่ได้
อืม
ตัดไม่ได้นะแก้ไม่ได้อันนี้มันแก้ได้
อืม
เราลวนให้มันหอมมันสุก มันถึงไม่สุกทั้งหมดก็คือหอมก่อน ค่อยเติมน้ำเติมอะไรให้ทำปรุงทีเดียว เราจะแกงไก่ใส่ใส่ฟักทอง โครงไก่ซี่โครงไก่ แค่นี้ก่อนนะยาย ค่อยเอ็ด ว่าเกินสามสิบนาทีเหรอ เฮ้ พอเราเราหลายนี่ไง
อืม
หลายชนเผ่าอยู่นี่ หลายกลางไว้ก่อน ถ้าเราจริง ก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำอะไรด้วยไง
อืม
แต่ที่จริงน้ำปลาร้ามันก็ไปทั่วโลกแล้ว นะเราปรุงแล้วมันมันได้หอมได้เลยเราเราเติมน้ำทีนี้ เพราะนี่นี่แกงเพราะเราไม่ใส่ผัดมันได้ เติมน้ำเข้าไป พอรอสักพักมันนะก็ น้ำมันร้อน เอาฟักทองลง นะใส่ฟักทองลงไปทีนี้ แกงซี่โครงไก่ใส่ฟักทอง
นี่ใส่แล้วใส่ฟักทองแล้วนะครับ ก็รอให้มันเดือดให้สุกก่อนนะ
อ่าแล้วมันเดือดให้สุก นี่ก็ ปรุงอีกที ชีเราชีก็ได้
อันนี้อะไรนะ
ชีต้นหอมกับผักชีแล้ว ผักชี
ต้นหอมผักชี
ลงอืมลงเพื่อให้ ปรุงรสกลิ่นขึ้นมันให้มัน อร่อยกว่าเดิมของเดิมมันอร่อยอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เพราะว่าเรามันสายกลางเราพริกแกงด้วย นะ แล้วแต่คนจะชอบเพราะว่า สามารถให้ทำได้ก็อร่อยมากกว่าเดิมคือคือแล้วแต่คุณจะปรุงอะไรใส่เครื่องเทศเข้าไป
มีใส่ใบอะไรนะ
แมงลัก
แมงลัก
จบสุดท้ายขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนท้ายแล้วครับจบแล้ว
เออเราชิมดูแล้วแหละว่าพอดี สุดยอดเลย กดกดให้มันจมจมขึ้นมา หายากหากินอร่อยอย่างนี้
หายาก
จริง นี่เราพริกแกงสูตรของพวกเรา
โอเคจบแล้วครับเมนูนี้
แล้วเราก็ ยืนสายกลางไป
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ